เปิดมาที่สองพี่น้องกำลังนำเงินที่ขโมยมาซ่อนไว้ที่ต้นไม้แห่งหนึ่ง โดยคนพี่มีชื่อว่าแรมซี่ และคนน้องมีชื่อว่าฮาลิว แรมซี่ได้พูดขึ้นว่าถ้าเราเก็บเงินได้เยอะๆ เราก็จะสามารถย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ แต่ฮาลิวได้พูดกับพี่ชายของเขาว่า ถ้าพี่ยังเป็นนักขโมยแบบนี้ต่อไป สักวันพี่อาจจะโดนจับได้และอาจจะโดนตัดมือซ้ายที่เหลืออยู่ ซึ่งแรมซี่เขาเคยไปขโมยเงินและถูกจับได้มาก่อนทำให้เขาโดนตัดมือขวา แต่แรมซี่ก็ยังยืนยันว่าเขาจะทำอาชีพนี้ต่อไป เพราะไม่มีทางเลือก แรมซี่ได้บอกให้ฮาลิวมอบเงินนี้ให้กับคนอื่นๆในแคมป์หากเขาตาย แต่จู่ๆก็มีเหล่าคนเมืองที่มีท่าทีแตกตื่นเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรมา พวกเขาก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นพื้นดินก็เกิดการสั่นไหวแต่พอพวกเขามองดูดีๆว่าผู้คนกำลังวิ่งหนีอะไร พวกเขาก็พบว่ามีฝูงไททันขนาดใหญ่มากมายมหาศาลกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขา พวกเขาก็ถึงกับยืนอึ้ง เพราะแทบจะไม่เชื่อในสายตาตัวเอง จากนั้นเหตุการณ์ได้เล่าย้อนไปในตอนที่เอเรนมาที่มาเล เขาได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆและพูดกับตัวเองว่า คนพวกนี้กำลังจะตายในไม่ช้า และเขาเป็นคนที่จะฆ่าคนพวกนี้ นั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถหาวิธีอื่นที่จะทำให้คนเอลเดียอยู่รอดต่อไปได้ ทุกสิ่งที่นี่กำลังจะหายไป ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ผู้คน สิ่งมีชีวิตและแม้แต่ความฝัน จากนั้นเอเรนได้หันไปเห็นผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ทำให้เขาคิดว่าถ้าเป็นแม่ของเขาจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ คนเอลเดียเป็นเพียงเผ่าพันธุ์เดียวที่สมควรตายเหมือนกับที่ตระกูลรีสพูดหรือเปล่ามันอาจจะจริงที่ว่าถ้าโลกภายนอกสามารถกำจัดคนเอลเดียได้หมด ปัญหาของไททันก็จะหายไป แต่เอเรนก็รับไม่ได้กับจุดจบแบบนั้น จากนั้นเอเรนก็ครุ่นคิดและเดินไปเรื่อยๆจนได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่กำลังถูกทำร้าย ทันทีที่เอเรนเห็นเด็กคนนั้นเขาก็รู้ทันทีว่าเป็นแรมซี่ เพราะเขาเคยเห็นเด็กคนนั้นมาก่อนในความทรงจำในอนาคต เอเรนได้เดินเข้าไปหาเด็กคนนั้น แต่พวกลุงลุงก็บอกว่าไอเด็กนี่มันเป็นขโมยชอบล้วงกระเป๋า พวกเขาก็เลยสั่งสอนให้รู้จักหลาบจำ เพราะงั้นไม่ต้องเข้ามาจุน ส่วนเอเรนก็คิดว่ายังไงซะเด็กคนนี้ก็ต้องถูกเขาฆ่าอยู่ดี เขาก็เลยเดินผ่านไป แต่ตัดภาพมาอีกที เอเรนได้พาเด็กคนนั้นมาส่งที่แคมป์ เพราะจริงๆแล้วเอเรนได้กระทืบคุณลุงพวกนั้นและพาตัวแรมซี่กลับบ้าน จากนั้นเอเรนได้ร้องไห้และพูดขอโทษกับแรมซี่ทำให้แรมซี่งงว่าเอเรนขอโทษเขาเรื่องอะไร เหตุการณ์ได้ตัดมาที่ปัจจุบัน เหล่าไททันได้เดินเข้ามาใกล้แคมป์ของพวกแรมซี่เรื่อยๆ พวกเขาก็เลยรีบวิ่งหนี ส่วนฮาลิวที่ได้สบตากับเหล่าไททันก็ทำให้กลัวมากจนก้าวขาไม่ออก ส่วนคนในแคมป์ก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหน พวกเขาก็เลยคิดว่าจะไปหลบบนที่สูงๆเผื่อจะปลอดภัย แต่พอพวกเขามองไปดูที่ภูเขา ก็พบว่ามีไททันอยู่เต็มไปหมดทำให้พวกเขาลนลานกันแทบจะสติแตก ฮาลิวเองก็คิดว่าพวกเขาต้องโดนเหยียบเละเป็นขี้แน่นอน แต่แรมซี่ก็บอกว่าเราจะมายอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ จากนั้นเหตุการณ์ก็จะตัดสลับไปมาระหว่างเหตุการณ์ปัจจุบันและตอนที่เอเรนได้คุยกับแรมซี่ เอเรนได้พูดกับแรมซี่ว่าทั้งหมดที่เขาทำก็เพื่อปกป้องคนเอลเดีย แต่เขาทำเกินกว่านั้น เพราะสิ่งที่เขาได้เห็นในโลกที่อยู่นอกกำแพง มันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เขาฝันเอาไว้ ตัดมาที่ปัจจุบัน ทุกคนต่างวิ่งหนีกันอย่างจ้าละหวั่น แต่ฮาลิวดันทำถุงใส่เงินหล่น ทำให้เขาหันกลับไปหยิบแรมซี่ก็เลยรีบมาคว้าตัวฮาลิวให้รีบวิ่ง แต่เหล่าไททันก็ได้เคลื่อนตัวมาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว และการเดินของไททันทำให้พวกมันเตะโดนอาคารบ้านเรือน ทำให้เศษซากบ้านเรือนกระเด็นกระดอน และทำให้พวกเขาโดนซากก้อนหินเหล่านั้นทับจากนั้นก็ตัดมาที่เอเรน เขาได้พูดกับแรมซี่ว่าโลกภายนอกที่เขาได้เห็นนั้น มันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เขาเห็นในหนังสือของอามิน ตอนที่เขารู้ว่ามีมนุษย์ที่อาศัยอยู่นอกกำแพง มันทำให้เขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก เขาก็เลยต้องการทำให้ทุกสิ่งนั้นหายไป จากนั้นเขาก็ได้พูดขอโทษกับแรมซี่ เหตุการณ์ได้ตัดมาที่ปัจจุบัน แรมซี่โดนก้อนหินทับที่ขา ทำให้เขาขาหัก แต่ฮาลิวนั้นโดนหนักกว่า ก้อนหินได้ทำให้หัวของเขาหายไปครึ่งหนึ่ง ส่วนมือเขายังคงกำเงินไว้อย่างแน่น และแล้ว เหล่าไททันก็เดินมาจนถึงตัวของแรมซี่ และเขาก็กำลังจะโดนเหยียบ ในระหว่างที่แรมซี่กำลังโดนเหยียบอยู่นั้น เขาได้มองเห็นบรรพบุรุษยูมิลที่กำลังยืนดูเหตุการณ์ จากนั้นเขาก็ถูกเหยียบเละเป็นขี้ไปพร้อมกับน้องชายของเขา ส่วนคนอื่นๆก็วิ่งมาจนถึงทางตัน ทำให้พวกเขาเละเป็นขี้ไปตามระเบียบ จากนั้นภาพได้เผยให้เห็นนะว่า หลังจากที่ขบวนไททันเดินผ่านไป สิ่งที่เหลือไว้มีเพียงความว่างเปล่าและรอยเท้าเท่านั้น ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใดๆ ส่วนเอเรนก็ยังคงเดินตามท้ายขบวนต่อไป เหตุการณ์ได้เล่าย้อนไปในตอนที่เอเรนยังเป็นเด็กกะโปก อามินได้นำหนังสือมาเล่าให้เอเรนฟังว่า ด้านนอกของกำแพงมีอย่างโน้นมีอย่างนี้ที่น่าอัศจรรย์ และอามินก็ค่อนข้างมั่นใจว่าโลกที่อยู่นอกกำแพงมันต้องใหญ่กว่าในกำแพงแน่นอน และคนที่ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นคงจะเป็นคนที่มีอิสระมากที่สุด และนี่คืออิสรภาพที่แท้จริง จากนั้นอามินได้ถูกดึงเข้ามายังโลกแห่งต้นกำเนิด และเขาได้พบกับเอเรนที่เป็นเด็ก จากนั้นอามินก็ได้กลับออกมายังโลกแห่งความเป็นจริง แอนนี่ได้ถามอามินว่าแผลหายดีแล้วหรอ ทั้งสองคนก็เลยได้สบตากัน และแอนนี่ก็บอกให้อามินมานั่งข้างๆ จากนั้นพวกเขาก็คุยกันงุ้งงิงงุ้งงิงตะมุตะมิอีปิอีปิ แอนนี่ได้ถามอามินว่าทำไมถึงชอบไปคุยกับเธอในตอนที่เธออยู่ในผลึกทั้งๆที่มันไม่ต่างอะไรกับการคุยกับก้อนหินที่ไม่มีการโต้ตอบใดๆ ทำไมถึงไม่เอาเวลาไปคุยกับสาวสวยที่อยู่ข้างนอกล่ะ อามินที่ได้ยินแอนนี่ถามแบบนั้นก็ทำตัวลุกลี้ลุกลน แถมยังหน้าแดงเป็นตูดลิง จากนั้นอามินก็ได้พูดว่าที่ฉันทำแบบนั้นก็เพราะว่าฉันอยากเห็นหน้าเธอไงล่ะ ด้วยคำพูดอันหวานแหววของอามินทำให้ทั้งคู่หน้าแดงไปตามๆกันเฮ้ยจากนั้นพวกเขาก็คุยกันงุงงิงงุงงิงต่อไปตามภาษาผัวเมียในอนาคต และภาพก็ได้เผยให้เราเห็นร่างจริงของเอเรนที่อยู่ในร่างของไททันกระดูก โดยเอเรนจะมีแค่ส่วนหัวที่มีเนื้อเยื่อเกาะอยู่ ส่วนบริเวณคอลงไปจะเป็นเหมือนกระดูกสันหลัง